ครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับตัวเครื่อง Particle Counter นะครับตัวนี้จะเป็น โมเดล HT-9600 นะครับ จะเป็นแบรนด์ของ HTI นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของลักษณะตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะใช้แบตเตอรี่นะครับตัวนี้สามารถชาร์จไฟได้นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่แบบ recharge นะครับช่องชาร์จแบตจะอยู่ทางด้านบนตัวนี้นะครับ ด้านหน้าจะมีหน้าจอแล้วก็ปุ่มแสดงผลนะครับอันดับแรกเรากดเปิดเครื่องนะครับ นะครับหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะโชว์ขึ้นมานะครับตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นวัดแบบไมโครกรัมนะครับ ต่อตารางเมตรนะครับหรือว่าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อลิตรนะครับ ด้านบนก็จะโชว์เป็น วันที่เวลาสถานะแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ระดับ นะครับสีของความอันตรายนะครับของปริมาณฝุ่นนะครับอันนี้จะเป็นหน่วยไมโครกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ก็จะมี PM 2.5 PM 10 นะครับด้านล่างซ้ายก็จะเป็นอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับ ถ้าเราจะวัดในหน่วยนี้นะครับเราก็สามารถกดรันได้เลยนะครับ ตัวเลขก็จะเริ่ม นับถอยหลังนะครับตัวนี้จะวัดเป็นเวลา50วินาทีนะครับ ก็จะมีค่าปริมาณนะครับปริมาณ PM 2.5 PM 10 ขึ้นมานะครับก็จะมีสีบอกระดับอยู่นะครับ มันจะนับจนกว่ามันจะครบนะครับ50วินะครับ นะครับเมื่อครบนะครับเราก็สามารถอ่านค่า ของตัวปริมาณฝุ่นที่ตัวเครื่องวัดได้นะครับหรือเราจะวัดเป็น เปอร์เซ็นต์ต่อลิตรนะครับเราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับให้กดปุ่มลูกศรด้านล่างนะครับเลื่อนลงนะครับกด1ครั้งนะครับตัวนี้ถ้ากด1ครั้งมันจะเป็นจำนวนครั้งที่เราวัดนะครับเราสามารถเลือกดูได้นะครับก็คือถ้าเราวัดมันก็จะบันทึกอัตโนมัติไว้เลยนะครับ อันนี้มาที่ setting นะครับกดปุ่มมาที่ setting จากนั้นกดปุ่ม enter นะครับแล้วกดปุ่ม shift นะครับมันก็จะเลื่อนมาที่ในส่วนของ unit นะครับจากนั้นเรากดปุ่ม ลูกศรขึ้นนะครับ มันก็จะเป็น per มันจะเป็นหน่วยนี้นะครับ จากนั้นเรากด enter นะครับแล้วกด esc แล้วกด back ออก นะครับมันจะเป็นหน่วยนี้นะครับ มันก็จะมี 0.3 2.5 แล้วก็ 10 ไมครอนนะครับ ปริมาณขนาดของฝุ่นนะครับ ถ้าจะ เปลี่ยนหน่วยกลับไปวัดเป็นไมโครกรัมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดลูกศรลงนะครับ กดลูกศรลงมาที่ setting นะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter นะครับ setting จะเป็นสีขาวนะครับ จากนั้นกด shift เลื่อนลงมานะครับ แล้วกดปุ่มลูกศรขึ้นนะครับ ให้เป็นไมโครกรัมนะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter นะครับ กด back นะครับมันก็จะเป็นในส่วนของไมโครกรัมนะครับ ทีนี้เราจะมาตั้งวันที่เวลานะครับ ในกรณีวันที่เวลาไม่ตรงนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มลูกศรลงนะครับ มาที่ setting นะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter นะครับ กดปุ่ม shift มาที่ time นะครับ มาที่ time R มาที่ time แล้วก็ rev นะครับ จากนั้นกดปุ่ม ลูกศรขึ้นให้เป็น yes นะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter นะครับ มันก็จะมาพารามิเตอร์นะครับ การตั้งค่าเวลา จากนั้นกดปุ่ม shift นะครับ มันก็จะเลื่อนมาที่ปีนะครับ ใช้ปุ่มลูกศร ขึ้นลงนะครับ เพื่อปรับค่า จากนั้นกดปุ่ม shift นะครับ มาที่เดือน นะครับ ใช้ปุ่มลูกศรขึ้นลงเพื่อเพิ่มค่านะครับ กดปุ่ม shift เป็นวัน นะครับ จากนั้นกดปุ่ม shift มาที่เวลานะครับ เราก็ตั้งให้มันเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ ปุ่ม shift แล้วใช้ปุ่มลูกศรนะครับ เพิ่มค่าลดค่ากดปุ่ม shift มันจะเป็นการกดแบบวนลูปนะครับ จากนั้นเมื่อเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปกดปุ่ม enter ครับ มันก็จะกลับมาที่หน้าจอ setting นะครับ จากนั้นกดปุ่ม back นะครับ เป็นการตั้งเวลา ต่อไปการเปลี่ยนหน่วยวัดอุณหภูมินะครับ จากองศาเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ กดปุ่มลูกศรลง นะครับ มาที่ปุ่ม temp unit นะครับ ก็ กดปุ่ม enter ก่อน กดปุ่ม shift มาที่ temp unit จากนั้นกดปุ่มลูกศรขึ้นนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นองศา F นะครับ องศา C นะครับ กด enter นะครับ ในส่วนของพารามิเตอร์นะครับ พารามิเตอร์ที่ เราวัดนะครับ ตัวนี้มี 2 ค่านะครับ ทีนี้เราจะลบค่านะครับ ถ้าเราวัดไปเยอะสัก100-200 ค่าใช่ไหมครับ มันก็จะค้างค่าอยู่นะครับ ถ้าเราจะเลือกดูนะครับ ถ้าเราจะเลือกดูกด back ก่อนนะครับ กดปุ่มลูกศรลงนะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์แถบสีขาวขึ้นที่เลข1นะครับ จากนั้น กดปุ่มลูกศร นะครับ จะมีค่าที่1นะครับ มีค่าที่2นะครับ ขึ้นมานะครับ ถ้าเราจะออกเราก็กด back นะครับ แต่ถ้าเราจะลบข้อมูลนะครับ มันจะ delete หมดเลยนะครับ ทุกข้อมูล ให้กดปุ่มลูกศรลงนะครับ มาที่ setting เหมือนเดิมนะครับ กดปุ่ม enter นะครับ กดปุ่ม shift มาที่ reset นะครับ แล้วก็กดปุ่มลูกศรขึ้นจาก no ให้เป็น yes นะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter มันก็จะ reset data นะครับ แล้วกดปุ่ม back ทีนี้นะครับเราก็มาดูว่าข้อมูลมันยังอยู่หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้มี 2 ข้อมูลอ่ะกดมานะครับ อันนี้เป็น0ไม่มีข้อมูลแล้วนะครับ เป็น 1 ข้อมูลนะครับ total คือ 1 ก็คือไม่มีข้อมูลนะครับถ้าเราจะปิดเครื่องนะครับ ก็กดปิดนะครับสำหรับการใช้งานของตัว HT-9600 นะครับ เบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้ครับ